สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจ ประจำเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจ จัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยระดับตำบล โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยา ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยอำเภอ ณ ห้องประชุม อบต.ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจ จัดกิจกรรม วันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในกิจกรรมมีการให้ความรู้ และประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมหนังสือที่ชอบมอบให้ท่านอ่าน และกิจกรรมการเรียนรู้การทำดอกไม้จากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม มีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมจำนวน หกสิบ คน ณ โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ใจ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิรินยาเรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจ มอบหมายให้นางสาวพิมนารา เขื่อนเชียงสา และนางสาวสุมินตาตันเต็ม เข้าร่วมประชุม การพัฒนาระบบสารสนเทศแจ้งเหตุของศูนย์ความปลอดภัยในสถานศึกษา และระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการเรียนรู้ ตามมาตรา หก พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมปัญญา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์บริเวณคลองแม่สุก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา และวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ คลองแม่สุก หมู่หนึ่ง ลานกิจกรรมคลองแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจ นำโดยนางสิรินยา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ ร่วมกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ว่าการอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจ จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรด้านการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการเข้ารับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีวิทยากรคือนางไข่แก้วพวงคำคง เป็นผู้ให้ความรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ใจพร้อมคณะครู ได้ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการดำเนินงานขับเคลื่อน การดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูกามยาว ณ ห้องศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สครระดับอำเภอภูกามยาว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิรินยา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ เข้าร่วมอบรมการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ คาร์เปอร์ ในการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนคนพิการในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมเดอะกาแล็กซี่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิรินยา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ และนางสาวสายฝน สิริตัน ครูชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจง ซักซ้อมความเข้าใจ การดำเนินงานการเทียบระดับการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางคนึงนิต วันนิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา เป็นประธานในการเปิดการประชุม วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิรินยา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายโชคชัยธรรมสร ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รักษาราชการแทนนายอำเภอแม่ใจเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุม ห้าสิบ ปี โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม